ทุกคนและวันนี้ผมจะมารีวิวเกมนี้เหมือนกับ Minecraft แท้เกือบจะ 100% เลย ก็คือเกม Craftman นะครับ ก็คือเขาไม่ได้สนับสนุนนะครับ ผมแค่มา บอกว่าของดีก็เลยเอามา เผยแพร่นิดหน่อย เราจะมาดูกันนะครับว่าแบบเกมมันจะเป็นยังไงอ้อผมลืมไป ก็คือคลิปนี้อาจจะมีเสียงลมเข้านะครับ เพราะว่าแบบ ไม่อยากปิดพัดลมถ่ายแล้วมันร้อน มันร้อนอะ่ะ ผมเล่นไป3เกมแล้ว ผมจะมาลอง เอาใหม่สิ เอาเป็นโหมด Creative แล้วกัน เอาเป็น Creative สร้างโลกเลย อ๋อลืมไปครับคลิปนี้อาจมีโฆษณาครับ เพราะฉะนั้นขอปิดเน็ต โอเคครับ ผมปิดเน็ตเรียบร้อย อ้าวทำไมมาเป็น Survival เนี่ยช่างมัน นี่ครับ เนี่ยโคตรเหมือน Minecraft เลย ก่อนอื่นเราจะมาทำการตัดไม้ แข็งแกร่ง เราจะทำการตัดไม้แล้วเราก็จะสร้างบ้านในเกม Craftman ดู ว่า มันจะเหมือนของจริงขนาดไหนโอเค เนี่ยโคตรเหมือนอะทุกคนดูดิ เหมือนจะ ก็คืออ๋อ ได้ตัวคราฟมาแล้ว เอาไม้มาคราฟเป็นสติ๊ก อ๋อโอเค คราฟเป็นขวาน pickaxe โอเคได้ละ เจ้าหมูตัวนั้นอะ แกไม่รอดแน่ <coughs> ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเอาใหม่ เอ้ย โอเคติดคลิแม่งกว่าจะติดคลิแต่ละที ก่อนแล้วเราก็ต้องทำการแบบขุดหินนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีทรัพยากรเอาไว้ใช้ ผมไม่รู้ว่าเกมนี้มันจะเล่นยากกว่า Minecraft หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเกมนี้มันก็เป็นของแบบของปลอมของ Minecraft อะ อันนี้ผมไปโหลดมาจาก Play Store นะครับ ถ้าเกิดใครอยากเล่นก็ไปหาโหลดมาได้ เฮ้ยมีเห็ดด้วย มีเห็ดด้วย เหมือน Minecraft เลย โอเคในเมื่อเอาตัวครับวาง ครับอันนี้ โอเค เราจะลองไปหาถ่านกันดู แล้วเราจะมาดูกันว่าเราจะหาถ่านเจอหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน ดูนี่สิว่าผมเจออะไร เฮ้ย เป็นบ้าน ผมจำได้นะว่าบ้านหลังนี้มันไม่มีใน Minecraft ไม่ใช่เหรอ แล้วนี่มันมาได้ไงอ่ะ อุ้ยเชี่ยตก เอาใหม่ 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 คือแบบ ผมเอ้ย แล้วโครงกระดูกมันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย What the fuck นะครับ What นี่บล็อกโครงกระดูกจริงด้วยบล็อกโครงกระดูก โอเคเราจะลองขึ้นไปดูบนนี้กัน ตื่นเต้นมากครับทุกคนตื่นเต้นมากว่าข้างบนมันจะมีอะไร ขึ้นไปดูกัน จะเป็นหอประภาคารมีแค่นี้เหรอ ผมก็นึกว่าจะแบบมีของให้รู้อะไรสักประมาณเนี้ย โอเค มีก็น่าจะมีแค่นี้ ออกเดินทางต่อเลย เราจะออกเดินทางเพื่อตามหาสิ่งใหม่ๆนี่ไงมีแร่ copper ด้วย copper แร่ copper ลองขุดสิว่าเราจะสามารถใช้ขุดไม้ ได้ไหม ได้ป่าวะหรือว่าไม่ได้ ไม่ได้เราใช้ที่ขุดไม้ขุดไม่ได้ หินไม่พอ ขุดมาเพิ่ม สองนี่น่าจะเป็นสองอุปกรณ์ที่ผมจะทำการค้าตั้งแต่ตอนเริ่มเกมนะครับก็จะมีขวานและ pickaxe มาทำกัน ขวาน pickaxe ไม่พอ โอ้ย แป๊บนึงนะขอขุดหินเพิ่มอีกหนึ่งก้อนก่อน ได้ละได้ละ โอเคที่ขุดหินมาเลย ใช่ไหมใช่ใช่ใช่นี่แหละที่ขุดหิน หวานเจี๊ยบคุณเธอ จะทำการออกเดินทาง ไปที่ไหนสักที่หนึ่งในโลกอันกว้างใหญ่ของเกม Minecraft เฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคนเห็นมันทุกคนเห็นสิ่งนั้นไหมมันจะเป็นแบบอะไรนะ ฟ้าแล้วก็สีเหลือง เฮ้ยแล้วผมเจออะไรสีส้มๆตรงนั้นด้วยสีส้มๆเกมนี้ดูเหมือนว่ามันจะมีสิ่งปลูกสร้างเยอะกว่า Minecraft แทนเนี่ย แต่ได้ว่า Minecraft แท้มันสิ่งก่อสร้างมันแบบ มันไม่ได้แบบสวยขนาดนี้นะถ้าผมจำได้อะ คลิปนี้อาจจะยาวนานมากเลยก็ได้นะคลิปนี้ผมอาจจะทำนานมาก เอ้ยโอเคเจอถ่านด้วยเจอถ่านมาขุดกันมาขุดถ่านกัน เจ็บ โอเค สวยหรู หวัดเจี๊ยบ โอเคได้ละ ยังมีอีกเหรอวะเนี่ยเฮ้ยทำไมตรงนี้ถ่านมันมีเยอะจังวะถ่านตรงนี้ถ่านมีโคตรเยอะเลย เฮ้ยยังมีอีกเหรอ หมดแล้วใช่ไหมโอเคหมดแล้วหมดแล้วไปกัน ผมจำได้ว่าตรงนี้มันมีหุ่นฟักทองอยู่ใช่ไหม นี่ไงเจอแล้วตรงนี้ของฟรีของฟรีเอามาเอามา ทำกินไม่เอาอะ ไปเราจะลองขึ้นเราจะลองไปตรงเต็นท์นั้นดูเต็นท์ที่ผมเจอ ตอนนั้นอะโอเคผมจะลองขึ้นไปดู แล้วเราก็จะไปดูกันนะครับว่าที่เต็นท์นั้นนะมันจะมีอะไรบ้าง เพราะผมจำได้นะว่าใน Minecraft มันไม่มีสิ่งปลูกสร้างแบบนี้ และผมหาไม่เจอและผมหามันไม่เจอโอ๊ยเจ็บโอ๊ยกูจะตาย นี่ไหนวะสิ่งก่อสร้างนี้ สิ่งก่อสร้างเหล่านั้นหาย เฮ้ยนี่ไง ว่าตัวนี้มันมีตรงนี้ตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย คือลองไปสำรวจดูว่า เผื่อจะมีอะไรน่าสนใจซ่อให้เราไปค้นหาอยู่ มันจะมีอะไร ให้เราไปค้นหา เฮ้ยข้างบนไหม น่ะข้างบนจะเป็นภูเขาหิมะ อุ้ย มาเราจะมาลองสำรวจตรงเต็นท์กันดูนะครับว่าเต็นท์นี้มันจะมีอะไรให้เราบ้าง บางทีเราอาจจะเอาที่นี่มาเป็นบ้านกันเลยก็ได้นะ เฮ้ยอันนี้ก็ใช้เป็นบ้านได้อยู่นะเฮ้ยของครบเลย ดีดีดีของครบเลยเนี่ยของครบอันนี้ของครบมาก โห มีอะไรแบบนี้ตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย ไม่เคยจะรู้มาก่อน เฮ้ยแต่มันมีของครบเลยอะ ถ้าเกิดใครอยากเล่น Minecraft แต่ว่าโหลด Minecraft ของแท้ไม่ได้ก็ลองผมจะลองแนะนำเกมนี้ดูนะ ทุกคนครับผมคิดว่าพวกเราก็น่าจะได้บ้านแล้วแหละ มันแล้วทำไมเตียงมันเป็นแบบนี้เนี่ยเฮ้ย เตียงติดบั๊ก โอเคครับ เราอาจจะทำอันนี้เป็นซีรีส์แบบเยอะๆเลยเราอาจจะทำอันนี้เป็นซีรีส์แบบนานๆเลยก็ได้นะโอเคเอาของเก็บหุ้ยโอ้ หวานเจี๊ยบ ขอกินนะขอกินอาหารหน่อย เอายังกินไม่ได้ตอนนี้ยังไม่หิว มีอะไรอีกบ้าง อ่ะเอามาให้หมดเลย มีอีกไหมมีอีกไหม อุ้ย ทุกคนครับขอบอกเลย Minecraft เว้ยผมบอกเลย Minecraft แบบเนี้ยเล่นง่ายมาก เอาของมาให้หมดเลย มึงไม่ฐานด้วย ดูอีกซิว่ามีอีกไหม ดูดูดูโอ้ย ทุกคนครับผมรอดแล้วผม ตอนนี้ผมไม่กังวลเรื่องอาหารเลยเพราะตอนนี้อาหารมีเยอะมาก หวานเจี๊ยบ ก็คือแบบ ก็คนมันรวยอาหารนะครับ อยากกินอะ อยากกินมากเลย เอาของทุกอย่างเก็บเข้าไปในนี้ก่อน เอาของทุกอย่างเก็บไว้ แล้วทุกคนครับ เราคิดว่าเราจะเอาที่นี่อะไรเป็นบ้าน ของพวกเรา แล้วเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะมาทำแบบ part 2อะไรเงี้ย ผมจะมาทำ part 2ทุกคนคิดว่าดีไหม ผมก็น่าจะได้อยู่นะครับ งั้นก็ขอจบไปก่อนนะครับ กับ Minecraft ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ Minecraft Craftman